มันต้อง แทบตายที่ต้องเก็บรักให้อยู่ลึกๆทั้งที่อยากบอกเหลือเกิน
บาร่าทำอะไรนะ แค่เหรอ
ศอกตรงปากลงมาตรงนี้
ได้แค่นั้น
ศอกอยู่ตรงนี้ ศอกอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ โอ้ งี้ หนึ่งขึ้น แล้วก็ใช้กำลังต้องใช้เก่งกล้ามเนื้อเนี้ยขึ้นมาไม่ใช่เอาทั้งแขน
อะไรนะ
เก่งกล้ามเนื้อเนี้ยขึ้นมาอย่างเงี้ย
แต่วางศอกไว้ตรงนี้เหรอ
เออแหละ
เอาใหม่เอาใหม่
ท่านั่งมันโคตรแมนอ่ะ เอาสีแดงไปเล่นก่อนไป
ไหน
ย้ายศอกเลื่อนจากที่เดิม
แม่เอ้ยโลเดียวเอง โลเดียวใช่ไหมสีฟ้า
ได้แค่นั้น
ลงก็ช้าลงเอาลงก็ช้ารีบเอาขึ้น
เสียโลเดียวอ่ะสีฟ้า
ฮะ
กี่โลสีฟ้า
สีฟ้า
โอ๊ยเหนื่อย
สอง
3
อ๋อสามเหรอ
ไม่เคยที่ปล่อยมันอยู่
ไอ้สีฟ้า 2 สีฟ้า 2สีฟ้า 2สีน้ำตาลสีเทา6
ตัวฉัน เธอเสียใจ ขอให้ฉันทำใจ ที่ผ่านมาทำไมไม่บอกเธอไม่รักทำไมไม่บอกพูดออกมา ถ้าเธอไม่รักกันไม่มีใจทำไมไม่บอกมาบอกกันในวันที่รักทั้งใจ บอกช้าเกินไปไหมเธอ ว่าจะรู้สึกขนาดนี
เขาบอกว่าผม้เป็นคนซับซ้อนเกินกว่าคนนั้นคนอื่นคนไหน
นาน นาน ต้องเสียใจ
จิตใจของผมทำด้วยอะไรทำไมไม่มีน้ำตา
ลืมรักเธอเพื่อเราไหม
บอกอีกว่าผมนี่มันเข้มแข็งกว่าคนอื่นเขาคนธรรมดาแต่
ให้หมดเวลาที่เหลือ ที่หายใจ
ตัวคนผมไม่เคยคิดว่าเป็นอย่างนั้
คงไม่พอ
น เขาบอกว่าผมเป็นคนซับซ้อนกว่าคนอื่น
รักทำไมไม่บอก
เขาบอกว่าผมเป็นคนซับซ้อน
ไม่มีใจทำไมไม่บอก
เขาบอกว่าผมเป็นคนซับซ้อนเกินกว่าคนนั้นคนอื่นคนไหน
พูดออกมา เธอไม่รักกันไม่มีใจอ๋อ
เขาบอกว่าผมเป็นคนซับซ้อนเกินกว่าคนนั้นคนอื่นคนไหนจิตใจของผมทำด้วยอะไรทำไมไม่มีน้ำตา
มาบอกกันในวัน ใจ
บอกอีกว่าผมนี่มันเข้มแข็งกว่าคนอื่นเขาคนธรรมดาแต่ตัวของผมไม่เคยคิดว่าเป็นอย่างนั้น
บอกช้าเกินไปไหมเธอ
เหรอ เปลี่ยนข้างยกดิ
จริงๆแล้วฝนตก
ข้างโตข้างเดียวเนี่ย
เจอผิดมากไหมถ้าผมไม่ร้องไห้ ไม่ถ้าผมไม่แคร์ ที่ไม่ได้ร้องไม่เป็นอะไร อะไรวะที่ไม่ได้ร้องไม่เป็นอะไรไม่ใช่เพราะผมไม่ยอมพ่ายแพ้แต่เป็นคุณนั่นแหละคุณนั่นแหละคุณนั่นแหละที่ไร้ค่า
เฮ้ยไม่อยากให้มันมีตรงเนี้ยทำยังไงอ่ะ
และตัวของผมไม่ได้เข้มแข็งเอ้ยและตัวของผมไม่ได้เข้มแข็งกว่าใครคนไหนคนอื่นรู้ไหมแต่ที่ตัวผมไม่เป็นอะไรเป็นเพราะคุณมากกว่า ตอนลาจากเพื่อนเก่าเพลงเศร้าเหงาเวลาไม่มีใครตอนนั้นผมก็หวั่นไหวจนต้องร้องไห้ แต่เรื่องคุณทิ้งกันเลิกกันผมยอมรับว่าใจหายแต่มันไปไกลแค่นั้นเองยังมีชีวิตสบายจะผิดมากไหมเธอผมไม่ร้องไห้ จะผิดมากไหมเธอผมไม่แคร์ ที่ไม่ได้ร้องไม่เป็นอะไร แต่เป็นคุณนั่นแหละ คุณนั่นแหละได้ไรค่า ก็จะผิดมากไหมถ้าผมไม่ร้องไห้ ผิดมากไหมที่